อ่ะยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหวานยังไงเอานี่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 นาเดียนี่
เอาขนมหวานตรงเนี้ยให้พวกเราแบบ
ตอนนี้จะมีหน้าเอาไหม ข้างหน้าเรามี บี เอส พี ขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย วุดแล้วก็ชูดลงมาเลย นี่พาไปดูกะหรี่นะนู่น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 อ่ะตอนนี้น้องแม่งสดีมั้งโอ้โหยืนลอกขายอย่างปลาตั้งโกะ
เอ้ย
โอ้โหเฮียยืนขายอย่างปลาตั้งโกะคิดดูเถอะ
เอ็งเห็นเปล่า
นู่นสาวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นไม่ใช่คนไทย นู่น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 เห็นอะไรไหมนู่นเห็นอะไรไหมนู่น
อันนี้คืออะไรไกด์ทัวร์
นี่ ของจริงแล้วเนี่ย อย่าโบกแม่งซะดีมั้ง
เฮ้ย
เอาปะ ไอ้กูสวยแล้วกูต้องมาทางนี้ใช่ไหม
สาว
อีนี่เองว่าแล้ว ว่าแล้วโอ้โหนั่นโอ้โหแล้วไม่ใช่ใช่ใช่เนี่ยโอ้โหนะ
โอ้ย คือเมื่อกี้นี้เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งขับรถมาแล้วก็บีบแตรเรียก เอาขนมหวานตรงเนี้ยให้พวกเราแบบเยอะมากค่ะ นี่ มีอะไรบ้าง
มีข้าวคลุกกะปิ
อ่ะฮะ
แบบของดีๆเลยนะเนี่ยเดียวแล้วก็ผลไม้ แอปเปิ้ลองุ่นอะไรพวกนี้นะแล้วก็ชะมดของอะไรต่อก็ไม่รู้
ก็จะมี
ข้าวเหนียวนะอ่ะนาเดียลองกินดู ลองแง้มๆดู
ว้ายใครทำไมล่ะนี่องุ่นที่หนูชอบด้วย แล้วคือนี่เป็นอย่างนี้เลยทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมเปรี้ยวเหรอ อืม เปรี้ยว เอาแหม่มแหม่ม เนี่ยผลไม้ที่เขาทำมาถวายพระดูสิ เนี่ย หั่นเป็นอย่างนี้เลยอะ อ้าว ไหนลองชิมสิ
อันนี้เหรอ
อือฮึ
กูไม่เชื่อก่อนใช่ไหม อืม อันนี้อะไรอ่ะลองชิมได้ไหม ก็ลองอันนี้ใส่
อุ๊ยมีพริกทอดด้วย
ก็อันนี้ใส่ไปเลยเหมือนเหมือนหน้าอร่อยอ่ะ
ข้าวคลุกกะปิจริง
อันนี้สบายปากอีกแล้ว
ๆอ่าแล้วก็อันนี้ อ่า
แต่ว่ากินอันนี้ไปแล้วไม่ไม่กินอันนี้แล้วเดี๋ยวจะลองชิมเฉยๆ
เขาเรียกฟักทองบวชแต่ว่าน้ำกะทิหายหมดแล้ว
แล้วกะทิหกมั่งอะไรมั่งประมาณนั้น
ก็จะมีข้าวเหนียวเปล่าๆแล้วก็ข้าวสวยสองถุงอย่างนี้แล้วก็จะมีขนมอันนี้
ก็เหมือนของดีๆทั่วไปอ่ะ
มีคนเอามาใส่บาตรไงแล้วเขาก็ฉันไม่หมด เขาก็แบ่ง
อืม
อร่อยไหมคะ นาเดียมาฝั่งนี้เนาะ แล้วหนูจะ
ที่เป็นถังขยะโดยเฉพาะนะ
ใช่
เนี่ยแล้วทิ้งไว้นะใส่ก่อนจะนั่นตัวนี้ คงจะต้องเอาไอ้เดี๋ยวหลวงตาเข้ามาคอยเจอ ที่ให้ให้มันมันก็มาทำก็ลบเกิน ใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่อะถุงเนี่ย
หาถังขยะ
เอาให้กิน เร็วเดี๋ยวหลวงตามาเจอเขาแล้วเขาจะเห็นเองเอามาให้มันอย่างเงี้ยแล้วจบเลยนะ เองต้องกินให้ดีนะ ถ้าไม่งั้นต้องเลี้ยงมัน เนี่ยเดี๋ยวหามา ให้มันกินรวมไว้เป็นอันเดียวที่เดียวแค่นั้น เดี๋ยวรวมไว้เป็นที่เดียวเท่านั้น รวมไว้เป็นที่เดียวให้กินเออ เออรวมมารวมมาแล้วบอกให้กินเออ กินเลยกินเลย เออ บอกให้กินเลยจ้า นี่หนูมาเอานี้ไปให้ด้วยอันนี้ให้ด้วยนี่นี่นี่ นี่ไปให้เลย ให้ อ่าอันนี้ไหมถามนี่ นั่นแหละแค่นั้นแหละดูด้วยกินบ้างดู ดูที่กินป่ะดูที่ ไม่เอาแล้วในนี้ไม่เอาในนี้เดี๋ยวเราเราก็กินมั่งเราก็กินมั่งหนูให้หมดแล้วหนูจะกินอะไรล่ะกลางวันน่ะเดี๋ยวหนูไม่มีนะ เดี๋ยวหนูกลางวันหนูไม่มีแล้วนะ พ่อจะบอกให้ หนูไม่มีของกินนะ ขนมไม่มีนะ เนี่ยมีแต่น้ำหนูแล้วนี่อันนี้ไปนี่อันนี้ไป เออไปให้ อืม นั่นขวดอะไรใครก็ไม่รู้ต้องเก็บรวมอ่ะ ที่มัน ดีดี อ๋อ มาเป็นแบบ เดินเดินเดิน เดินเลาะครับ เลาะไปเลาะมาครับ เดินดีๆ ที่เราเดินเข้าไปดู
เดี๋ยวนี้เราเอาไปทิ้งถังขยะนาเดียเองจะโยนมาทำไมเฮ้ย หิวก็มากินตรงนี้นะ
ก็ไอ้นี่อีกเนี่ยนี่ นี่ต้องมาใส่ไว้ไก่นู่น
อืม
แล้วก็ต้องไปทิ้งแค่
เราก็ต้องไปหาถังขยะ
ของหนูบ้างของใครบ้าง เออ เออ อะไรเต็มเลยนะ กระดาษทิชชู่เช็ดมันเขาเราทิ้งไปของเขา
มีถังขยะปะ
มีเตาเตาด้วยของเรา เราทิ้งได้ของได้ ไปไป เนี่ยทำเต็นท์นอนรถนอนมานอนได้เลย
อืมนุ่มมาก แต่ก็จะได้ยินเสียง น้ำทั้งคืน
ตอนนี้ต้องโตก็ มานอนได้เออมีที่เลยเนี่ย รู้เรื่อง ใครอยากจะผูกเปียวผูกเปใครอยากจะอะไรได้เลย ผูกเปนอนผูกก็
ฟิวไปจนป่ะ
ไม่ถีบให้มัน นี่ยืมริมนะ เออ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 มา โทรหาก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีตังค์ค่ะ
อ๋อโทรศัพท์ก็เขาไม่มี
นี่หลวงพี่หอนี้เขา
นี่แม่ให้หนูดู
วันหน้าค่อยเอากันมีเรื่องกันไงมีเรื่องก็เรื่องเงินเป็นใหญ่ก็คือ
อืม ใช่ใช่ใช่เขาก็จะ
พวกจะลุมตี
เขาก็จะต้องมาตามเอา
พวกจะลุม ค่ะ
อืม
พวกจะลุมตีก็เลยมาหลบอยู่ในนี้
อ๋อก็วิ่งหลบแล้วมันไม่ได้ตามเข้ามาในนี้หรอก็หรือก็หาเหมือนกัน
นะคะ ก็ เขาก็ฉลาดนะคะถ้าหากมาก็นู่นน่ะมุมหลบก็คือเสานั่นน่ะ เสานั่นน่ะแอบได้อะ
อ๋อ อ๋อหลบกันในนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืมอ๋อเขาก็มาตามกัน
อ่า
ส่วนมากโอ้โหทางเนี้ยอันตราย
อันตราย
อันตรายแล้ว โดนเลยอ่ะนาเดีย เอ็งขึ้นไม่ได้หรอก เอ็งลองดูดิ เอ็งลองดูดิเอ็งล่นนะ เอ็งต้องขึ้นตามไปด้วยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเลยไปฝั่งนู้น ถ้าถ้างั้นถ้างั้นก็ต้องไปตรงนู้นเดี๋ยวมันจะล้มฟาดเลนพ่อจะแตกกันเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ใช่เหมือนที่บ้านมันไม่ใช่เหมือนที่บ้าน เดินดีๆเดินดี
This is Penang.
โทรโทรก็ไม่ได้ อ่ะ หิวน้ำไปแล้ว เรียน คน บุ้มมีแพมเพิร์สด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงแค่นี้เนี่ยพ่อพ่อไม่แนะนำ ลงแค่นี้เนี่ยลงแค่นี้เนี่ย เขาแบบ นี่นาเดีย ทำไม ไปดูอะไรต่อ เฮ้ยรถ